สวัสดีค่ะ FC วันนี้อาจดูแปลกๆนะคะว่าแม่มาทำอะไรข้างนอก ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ วันนี้จะเป็นการปฏิบัติการหยอดยาเด็กๆนะคะ ด้วยยาตัวนี้นะคะ ยาตัวนี้ นะคะ วันนี้ คนแรกที่จะหยอดเนี่ยแม่หยอดในบ้านไปแล้วตั้ง 3-4 คนแล้ว แม่ลืมถ่ายคลิป แม่ก็เลยมาถ่ายข้างนอกดีกว่านะคะ วันนี้ก็คือข้างนอกก็คือให้เป๋าตังนะคะ เป๋าตังเนี่ยน้ำหนัก 7 โลนะคะ ในข้างนอกเนี่ยจะมีเด็กน้ำหนัก 7-8 โลอยู่ 3 ตัวนะคะ นะคะ กลัวค่ะนึกว่าเข็มฉีดยา กลัวนึกว่าเข็มฉีดยา ไม่มีอะไรลูก มาให้แม่อยู่ใกล้ๆ ให้ FC ดูใกล้ๆที่ว่าแม่จะทำอะไรหนู ให้ FC เห็นใกล้ๆ เขาชื่อเป๋าตังนะคะคนนี้ เขาหล่อมาก ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็น Cat Hero นะคะ ตัวฉมังเลย มีประวัตินะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล จุฬานะคะ แล้วก็โรงพยาบาลมหิดลนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเกษตร ประวัติของเป๋าตังเนี่ยโชคโชนมาก เป็น donor ที่เก่งที่สุด ไปกี่ครั้งก็ผ่าน นะคะ โดยเฉพาะมหิดลเนี่ย เป๋าตังจะเป็น super donor ของมหิดลนะคะ ได้รับการฉีดวัคซีนฟรี ได้รับการตรวจ สุขภาพฟรีนะคะ ของโรงพยาบาลมหิดล แต่ถามว่าแม่ไปทำที่มหิดลไหม แม่ไม่ได้ไปทำนะคะ เพราะว่าแค่ค่ารถไปกลับก็ไม่คุ้มแล้วค่ะ แม่ก็เลยไม่ได้ไปตรวจที่นั่น ไม่ได้ไปทำอะไรที่นั่น ฉีดนะแม่ยียีหนังหลังคอนะคะ เนี่ยแม่ให้ดูว่าเขาอ้วนตัวใหญ่แค่ไหน 7 โลค่ะ อ้วนมากตัวใหญ่มากนะคะ เป็นลูกของสุภลักษณ์นะคะ เป๋าตังเสร็จแล้ว1ลาย เดี๋ยวแม่ไปจับ มาเฟียตัวที่2ก่อนนะคะ ตัวต่อไปนะคะ คือเป๋าตุงของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ย น่าจะเกือบ8โลนะคะ เป๋าตุงเนี่ยเกือบ8โลนะคะ8โลแล้วกัน เพราะว่าไปชั่งครั้งล่าสุดนะคะ ไปชั่งครั้งล่าสุดก็7โล8 7โล9แต่ตอนนี้แม่ว่าทะลุ8โลไปแล้ว เพราะว่าเขาตัวใหญ่มาก แม่บอกเลย อุ้มทีแบบเนาะ ดำนะคะ หน้าตา มองไม่เห็นเจ้าเสือดำของแม่ เด็กพวกนี้จะชินกับเข็มนะคะ จะชินกับเข็มเพราะว่าเป็น donor ค่ะ ก็รู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไงเวลาโดนหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนใส่เคลียร์ขนนิดนึงนะคะ ตอนที่เราหยอดนะคะ เคลียร์ขนให้ แบบให้โดนผิวหนังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ถึงกับขนาดไปโกนขนเขาเนาะ แม่บอกก่อน เคลียร์ขนให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเนี่ย ยีเข้าไป ไม่ใช่หยอดเสร็จแล้วปล่อยเขาวิ่งเลย รอสักพักหนึ่งอะนะคะ ให้ยามันเข้าใต้ผิวหนังก่อน แม่ทำให้ดูไม่กี่ตัวเองนะคะ เพราะว่า สถานการณ์การตั้งกล้องมันจะไม่เหมือนกันอย่างในบ้านเนี่ยมันวุ่นวายไปด้วยเจ้าสี่กุมาร ยาหรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ยแม่ก็ต้องแอบทำเพราะว่าเดี๋ยวสี่กุมาร เผลอไปกัดยากินยาแล้วยุ่งเลย ครับหล่อมากครับลูกชายแม่หล่อที่สุดเลยครับ อ่ะเสร็จแล้วไปลูกเดี๋ยวแม่จับพี่อูถังก่อนเดี๋ยวจับตัวต่อไปมานะคะ พี่อูถังนะคะ หัวหน้ามาเฟียของเรา หัวหน้ามาเฟียของเรานะคะ พ่อไฝมหาเสน่ห์นะคะ พี่อูถัง พี่อูถังนั่งรอครับลูก นั่งรอครับเนี่ยเห็นเข็มปุ๊บ <laughs> แม่เพิ่งบอกไปนี่เองว่าพวกหนูชินกับเข็มพอรู้ว่าไม่ใช่ขนมปุ๊บจะวิ่งหนีแม่อย่างนี้มันไม่ได้ครับลูกนะครับแม่เพิ่งโม้ไปตะกี้นี่เองว่า พวกเราชินกับเข็ม พอเห็นปุ๊บหนีเลยมันไม่ใช่เข็มลูกมันไม่ใช่เข็มฉีดยาโอเคไหมครับ มันคือยาหยอดเพราะฉะนั้นทุกคนต้องโอเคนะครับ ทุกคนต้องโอเคนะครับ เคลียร์ขนก่อนนะคะแม่ไม่สามารถที่จะเอากล้องมาให้ดูได้ว่าเวลาแม่เคลียร์ขนเคลียร์ยังไงการลูบขนลงไปแล้วก็ให้เกิดช่องว่างให้มันมีขนให้มันมีเนื้อผิวหนังมากที่สุดแล้วก็หยอดลงไปนะคะเพื่อยาเป็นประสิทธิภาพ ให้ยามันซึมเข้าไปใต้ผิวหนังอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด พูดเหมือนเก่งเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะประสบการณ์เฉยๆค่ะ มันเป็นประสบการณ์ของแม่เฉยๆแล้วเรามาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังสำหรับคนรักแมวแล้วไม่ต้องไปเสีย สตังค์ให้กับ คลินิก นะคะเพื่อให้คลินิกหยอดยาให้เราทำเองได้ค่ะเราไปหาซื้อยาเองได้นะคะ เราหยอดเองได้โดยไม่ต้องเสียสตังค์ในส่วนนั้นค่าบริการนะคะเราทำเองได้ และอาจจะทำได้ดีกว่าด้วย 1 ลูกไม่เครียด ลูกไม่มีความวิตกกังวลว่าจะต้องไปที่คลินิก 2 ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่ ที่สิ้นเปลืองนะคะ เอาค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปซื้อขนมให้ลูกไปซื้อข้าวให้ลูกดีกว่า 3 ตัวนะคะสำหรับมาเฟียทั้งหลายเรียบร้อยแล้วแม่คงทำให้ดูแค่3ตัวนี้นอกจากตัวอื่นๆเดี๋ยวแม่จะเอาโอกาสที่เขาเผลอบ้างอะไรบ้างมาถ่ายให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะให้ทุกคนได้รับชมกัน นี่คือมาเฟียของแม่ นะคะอีกตัวหนึ่งพี่อุจิเดี๋ยวจะเอาพี่อุจิมาด้วยแล้วกันนะคะ พี่อุจินะคะแก่ที่สุดของบ้านนะคะพี่อุจิเนี่ย รวม9ปีแล้วนะคะ ไม่ใช่สิคุณยายสุภลักษณ์ต้องแก่กว่าแต่ว่าพี่อุจิเป็นแมวตัวแรกของแม่นะคะ เป็นแมวตัวแรกของแม่ที่แม่เก็บมาเลี้ยงนะคะ มันเป็นความบังเอิญมากกว่าเนาะ จริงๆถ้าในชีวิตแม่เนี่ยพี่อุจิเป็นแมวตัวแรกไหมแม่ต้องบอกก่อนว่า พี่อุจิไม่ใช่แมวตัวแรกในชีวิตนะคะแต่เป็นแมวตัวแรกในชีวิตการแต่งงานของแม่ก็แล้วกันต้องพูดกันอย่างนี้เนาะ แม่มีครอบครัวแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงแมวเลยนะคะแต่ในสมัยเด็กๆเนี่ยแม่เลี้ยงแมวเป็นฝูงนับไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย แม่จำความได้ว่าแม่บ้าหมาแมวมากเลี้ยงทีก็เยอะแยะ เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าตัวเองเลี้ยงนะ พ่อเป็นคนเลี้ยง แต่ว่าตัวเองเป็นคนที่รักหมาแมว นะคะ พ่อเป็นคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ตัวเองก็เหมือนโดนซึมซับความรักสัตว์มาจากพ่อเต็มๆนะคะ เพราะพ่อเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนรักหมาแมวมาก พี่อุจีนั่งเฉยๆครับ พี่อุจีอย่าดื้อ อย่าดื้อครับ พี่อุจีเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยลูกอ่ะ เนี่ยไม่น่ารักเลยอ่ะนะ อีกนิดเดียวครับเดี๋ยวจะเสร็จแล้วแม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องครับ แม่ไม่ได้ฉีดยาเลยครับ พี่อุจีดื้อมาก แก่แล้วรั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่จะตีพี่อุจี20 ทีเลยเอาไหม20 ทีแล้วก็ไม่เลิกแล้วก็ตีซ้ำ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 เนี่ย เอาเจ็บเจ็บเจ็บเอาเจ็บเจ็บเจ็บไม่ได้เจ็บหรอกค่ะพี่อุจีเขาดื้อ FC ค่ะพี่อุจีนี่ดื้อจริงๆนะเป็นแมวแก่ที่แบบไม่อยากให้จับเนื้อต้องตัว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กลัวไง เสร็จแล้วนะคะ